ยาบ้า 2,000 เม็ดเฮ้ยมึงซื้อเหรียญซื้อยังอายุเท่าไหร่
23ครับ
23หากท่านเป็นผู้พิพากษาหากท่านเป็นผู้มีอำนาจในการกำหนดบทลงโทษท่านอยากจะให้มันติดคุกเท่าไหร่ครับ 2,000 เม็ดคอมเมนต์มาสวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่ครับปิดเกม 2,000 เม็ดสภ.พิบูลมังสาหารชุดปสนะครับ ภูธรอุบลราชธานีกองบัญชาการภาค 3ไป 2,000 เม็ด สวัสดีครับน้องๆนี่ก็คือชุดทีมงานชุดปสสภ.พิบูลมังสาหารนะครับภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกับอีกหนึ่งผลงานนะครับการจับกุมนะครับ ยาบ้า 2,000 เม็ดกล่องนุ่งมาใกล้ๆเดี๋ยวครูจะสูบบ้างไปก่อน กินยาสูบไป ครับเฮ้ยมึงซื้อเหรียญซื้อยัง
วันครับ
ฮะ
วันครับ
ฮะ
วันครับ
อายุเท่าไหร่
23ครับ ครับ
23นี่นะครับ WY 23นะ นี่คือ อีกหนึ่ง ปัญหาของสังคมปัญหาของประเทศชาตินะครับซึ่งเราไม่ใช่ว่าตำรวจเราไม่จับนะครับตำรวจเราทุกหน่วยเรากวดขันจับกุมปราบปรามมาโดยตลอดและวันนี้ครับชุดผมครับนี่คือชุดปส ของสภ.พิบูลมังสาหารกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ครับและภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกว่าที่เราจะได้ทีละเม็ดหรือ10 เม็ดหรือแถว หรือ1,000 เม็ด 2,000 เม็ด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเสี่ยงต่อชีวิตเสี่ยงต่อการปฏิบัติหน้าที่มากมายแต่ก็เพื่อพิทักษ์ สังคมพิทักษ์ความผาสุกของประชาชน <coughs> มึงติดคุกไหมเถื่อ
ที่เจอสถานบินครับตัวหนึ่งครับ
สถานนี้เถื่อหนึ่งสูบมากได้อยู่หลายไหน
ครับ ผมครับ ไปป.6ครับ
สูบมากได้ป.6 สูบมาตั้งแต่ป.6 นะครับมึงอย่าจื้อมึงเมืองประเทศไทยสูบมากได้ป.6 อายุหลายไหนตอนนี้
23ครับ
ฮะ
23ครับ
23 ป.6 อายุเท่าไหร่12แล้วป.6 ตอนนี้23 23มันก็10 กว่าปีสูบมากมา ทั้งชีวิตเกี่ยวของในกับยาเสพติดไหมมั้ง
ครับ
ฮะ
ครับ
ชุดนี้นี่ รับมานี่ถุงนี่รับมาหลายไปไหนนี่
ครับ
มัดนี่มัดนี่ หลายไปไหนราคาส่ง
ถุงครับ ถุงละ4,000ครับ
นี่นะนี่นะ 4,000 นั่นหรอ
ครับ
ขันไปต่อได้นี่ไปราคาหลายไปไหน
4,500ครับ
4,500หมายถึงว่า ชุดนี้เนี่ยรับมา 4,000 ได้กำไรแค่500แม่นบ่
ครับ
ฮะแล้วใส่เวลาจะมือจะเหมิด
ครับ
ตอบ
สองสามมื้อครับ
สองสามมื้อจังสิเบิดแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดให้ปล่อยไล่ย่อยหรือปล่อยไล่ใหญ่ต่อไปมึงปล่อยไปทีละถุงหรือว่าปล่อยทีละแถว
ปล่อยที่แถวนี่ครับ
ทีละแถวมึงต้องไปนั่งแพ็คเองอีกบ่
ครับ
แพ็คเสื้อรอดบ่
บ่ครับ
แพ็คที่ไหน
ใส่ถุงนี่ครับ
ใส่ถุง ครับที่เราเซฟหน้าเพื่อเราที่จะขยายผลต่อไปนะครับนี่คืออีกหนึ่งผลงานของตำรวจภูธรภาค 3ตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารชุดปสสภ.พิบูลมังสาหาร เฮ็ดมาจะเทื่ออะไรนี่ ก้อนที่ถึงพวกกูจับมานี่มึงเฮ็ดมาจะเทื่อแล้ว
เทื่อแรกครับ
นะ
เทื่อแรกครับ
เทื่อแรกมึงบอกปานดาราช่องดาราหนังตำรวจเนาะมึงตอบปานพระเอกหนังเนาะเทื่อแรกเอาดีๆ
ครับ
ฮะบอกพี่น้องกูฟังดิ
เทื่อแรกครับ
เทื่อแรก เทื่อแรก อันนี้ครับ
เทื่อแรกก็ถึงจับ
เทื่อแรกก็ถึงครับครับนี่ก็คือ กับผลงานนะครับที่ไม่ใช่ว่าหลายๆคนบอกว่านะครับตำรวจก็ถ้าการจับกุมไม่ใช่นะครับเราจับกุมกันทุกวัน และโดยตลอดนะครับ ต้องขอบคุณกำลังใจที่มีให้กับตำรวจน้ำดีนะครับตำรวจที่เกี่ยวข้องมูนี่ที่คอมเมนต์บอกว่าตำรวจจังสันสีกะปล่อยให้กรรมและธรรมชาติลงโทษไปนี่คืออีกหนึ่งผลงานของตำรวจสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารบ้านเกิดของผมครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ภูธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเราจะได้ขยายผลต่อไปนะครับนี่ก็เอามาให้ทุกท่านได้เห็นว่า พวกเราไม่นิ่งดูดายนะครับ จับกุมโดยตลอด โมเป็นโมบจับ สีเบิร์ดโบเบิร์ดอยู่ที่กฎหมาย ฝากไปถึงผู้มีอำนาจเขียนกฎหมายแข็งๆให้ผมหน่อยนะครับอย่างนี้ 2,000 เม็ดควรจะต้องให้มัน ติดคุกแบบนี้หากท่านเป็นผู้พิพากษาหากท่านเป็นผู้มีอำนาจในการกำหนดบทลงโทษท่านอยากจะให้มันติดคุกเท่าไหร่ครับ 2,000 เม็ด คอมเมนต์มาขอบคุณครับ